มากันอีกแล้วครับกับลองหรือยัง EP นี้เป็น EP ที่ 11 วันนี้ครับผมมีขนมในตำนานอย่างทวิสโก้มาให้เพื่อนๆได้ลองกันตอนแรกครับเราคุ้นเคยกับขนมทวิสโก้ในรูปแบบของรส ข้าวโพดย่างกันนะครับวันนี้ครับผมเอารสเชดดาร์ชีสมาให้ลองกัน จะลองกันธรรมดาก็คงจะกระไรอยู่ครับ ครั้งนี้ครับเราจะเอาดิ๊บชีสมากินกันด้วยมาดูกันครับว่ามันจะเด็ดดวงขนาดไหน มาดูกันเลย
เพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวมาดูในส่วนของแพ็กเกจเจ้าทวิสโก้กันก่อนนะครับผม ก็เป็นอันนี้เป็นถุงไซส์ถุงละ5 บาทนะครับ ด้านหลังก็ จะมีประมาณนี้ นะครับ รส เชดดาร์ชีสนะครับ โอเคมาแกะกันเลยดีกว่า ทวิสโก้ หลังจากที่ได้ลองแพ็กเกจกันไปแล้วครับ มาดูกันครับว่าในซองทวิสโก้เป็นไงกันบ้าง เมื่อผมฉีกออกมาครับ มาดูข้างในกันเลยผมกลัวหกนะ ก็ซองละ5 บาทครับปริมาณก็จะประมาณนี้ครับ เห็นกันไหมโอเคเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวขนมกันก่อนนะครับผม ตัวขนมจะเหมือนกับทวิตตี้นะครับใครเคยกินทวิตตี้ก็จะรู้ดีว่าขนมจะเป็นหยักๆชิ้นๆอย่างนี้แหละ กลิ่นจะไม่แรงเท่าทวิตตี้นะครับกลิ่นมันจะออกข้าวโพดอบซะมากกว่า เดี๋ยวลองรสชาติ ชีสกลางๆครับไม่ได้เข้มจนแบบเค็มหรือว่าฉุนชีสสักเท่าไหร่ ออกกลางๆหอมๆ หอมข้าวโพดซะมากกว่าจุดเด่นของทวิสโก้ครับ ตั้งแต่รสดั้งเดิมแล้วครับจะเด่นเรื่องการ กลิ่นของข้าวโพดมากๆเลยคือข้าวโพดอบเนี่ยมันหึ่งหอมขึ้นมาเลยแน่นอนครับอย่างที่เกริ่นไว้ครับ ผมมีดิ๊บชีสครับ เมื่อเราลองเอาดิ๊บชีสมาจิ้มกับทวิสโก้ รสเชดด้าครับ มาดูกันครับว่า ความลงตัวจะเกิดขึ้นไหม ฟืบเต็มเต็มคำเลย บอกก่อนนะครับทวิสโก้ ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ความอยากล้วนๆตามคอนเซปต์ลองหรือยัง อีกทีนึง เยิ้มเยิ้มเต็มเต็มอ่ะ บอกเลย ถ้าใส่กับดิ๊บชีสเนี่ย ทวิตตี้ก็ทวิตตี้อะทวิสโก้เด็ดเลยจริงๆกินกับดิ๊บชีสครับโคตรลงตัว ลองดูนะครับเพื่อนๆยังไงก็ลองไปดูครับว่า จะอร่อยถูกใจเพื่อนๆไหมแต่ผมบอกได้เลยว่าเด็ด ก็วันนี้ครับรีวิวสั้นๆง่ายๆกับทวิสโก้รสเชดดาร์ชีสนะครับยังไงเพื่อนๆก็ลองไปหากินกันดูครับว่า มันจะเด็ดอย่างที่ผมบอกไหม เทปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเจอกันใหม่ในลองหรือยัง EP หน้าครับว่าผมจะเอาอะไรมาให้เพื่อนๆได้ลองกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้าบ๊ายบาย